นี้ใครๆก็อยากจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า จะเห็นได้ว่ามีตลาดนัดเปิดใหม่ขึ้นที่ไหน พ่อค้าแม่ค้าก็จะแห่กันไปแทบจะในทันที การจะได้ทำเลดีๆตามตลาดนัด บางทีจึงต้องมีคนรู้จักคอยส่งข่าวข่าวว่าจะมีตลาดนัดเปิดใหม่ตรงนั้นตรงนี้ เพื่อที่เราจะได้ใช้สิทธิ์จองล็อกขายของก่อนใคร ซึ่งเว็บไซต์ Thai Franchise Center มองว่า การจองล็อกขายของตามตลาดนัด แม้จะมีอยู่ไม่กี่รูปแบบ แต่ก็มีรายละเอียดย่อยๆที่น่าสนใจในตนเองอยู่พอสมควร สำหรับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ อาจจะยังไม่มีความรู้ในด้านนี้มากนัก ลองมาศึกษาวิธีการจองล็อกในรูปแบบต่างๆ จะช่วยให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นว่า ตลาดในยุคนี้มีวิธีการจับจองพื้นที่อย่างไรบ้าง หนึ่ง การจองล็อกแบบขายประจำ วิธีการขายของแต่ละตลาดจะแตกต่างกันออกไป เช่นตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์จะเปิดให้พ่อค้าแม่ค้าจองล็อกสินค้าได้ทุกวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือน ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ซึ่งหลังจากเวลากำหนดทางตลาดจะเช็คว่าล็อกไหนที่หลุด ล็อกไหนที่ไม่ได้จอง ก็จะจัดสรรให้ผู้เช่ารายใหม่ ซึ่งการจองล็อกขายประจำส่วนใหญ่จะจ่ายเป็นรายเดือน บางตลาดก็มีค่ามัดจำ บางตลาดก็ไม่มีค่ามัดจำ ซึ่งการที่จะเก็บค่าเช่าแบบเต็มเรือนก็เพื่อกระตุ้นให้พ่อค้าแม่ค้ามาขายของทุกวัน ล็อกได้ไม่ว่าง ตลาดก็จะได้ไม่เงียบ และเพื่อเป็นการชดเชย หากพ่อค้าแม่ค้าไม่ได้มาขายของ เจ้าของตลาดก็จะมีรายได้ทดแทนได้บ้าง สอง การจองล็อกแบบไม่ประจำ ส่วนใหญ่เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่ได้ขายประจำตลาดใดตลาดหนึ่ง แต่อาศัยขายไปทั่วๆ ซึ่งเป็นการจองล็อกแบบไม่ประจำ พ่อค้าแม่ค้าก็จะติดต่อกับเจ้าของตลาดหรือผู้ดูแล ก่อนว่ามีที่ว่างพอสำหรับขายของหรือไม่ และกฎเกณฑ์การจองล็อกของตลาดนั้นมีอะไรบ้าง บางตลาดกำหนดว่าการจองล็อกเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ และตลาดใหญ่ๆอาจจะมีการแจกบัตรคิวสำหรับการจองล็อก ซึ่งราคาของล็อกแบบไม่ประจำอาจจะถูกกว่าแบบขายประจำ สาม จับสลากล็อกตลาดนัด บางตลาดลูกค้านิยมมากย่อมเป็นที่หมายปองของพ่อค้าแม่ค้าขาจรด้วยเช่นกัน ดังนั้นไม่น่าแปลกที่จะเห็นพ่อค้าแม่ค้าขาจรเหล่านี้ อยากจับจองเป็นเจ้าของล็อกขายสินค้า ซึ่งต้องอธิบายก่อนว่า ตลาดส่วนใหญ่จะมีพ่อค้าแม่ค้าประจำอยู่ แต่ก็มีที่เจ้าของล็อกเดิมอยากพักผ่อน อยากหยุดไปทำธุระ และเพื่อให้ล็อกไม่ว่าง ทางตลาดจะจัดให้มีการจับฉลากสำหรับพ่อค้าแม่ค้าขาจรทั้งหลาย ซึ่งมีข้อดีที่ตลาดเองก็มีรายได้ และลูกค้าที่มาเดินตลาดก็จะได้เห็นสินค้าใหม่ๆ และล็อกสินค้าที่เต็มอยู่ทุกล็อก แต่ทั้งนี้พ่อค้าแม่ค้าขาจรเองก็ต้องรู้ข้อมูลในตลาดนั้นๆ และรู้จักกับเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลเรื่องนี้ ซึ่งส่วนใหญ่จะรวมเอาพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการมาพร้อมกัน และจับสลากในทีเดียวเพื่อความเป็นธรรม สี่ เปิดท้ายขายของส่วนใหญ่ก็ใช้วิธีจับสลาก การเปิดท้ายขายของก็เป็นอีกวิธีรูปแบบที่พ่อค้าแม่ค้านิยม ในบางตลาดที่คนอาจไม่ฮิตมาก อาจจะใช้การเดินเข้าไปติดต่อกับผู้ดูแลตลาดและพูดคุยรายละเอียดในการขายของได้ แต่กับบางตลาดที่คนนิยมมากย่อมมีพ่อค้าแม่ค้ามาเปิดท้าย ที่ต้องการพื้นที่มากตามไปด้วย วิธีที่ดีที่สุดคือการจับสลากที่เป็นรูปแบบไม่ต่างกัน คือให้ทุกคนลงชื่อเพื่อรับสิทธิ์ไว้และนัดวันเวลาในการจับสลากเพื่อผลดีคือความเป็นธรรมสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการขายของแบบเปิดขายทุกคน ห้า เปิดให้ขายฟรี เสียแค่ค่าน้ำค่าไฟ ของฟรียังไม่มีในโลก โดยเฉพาะบางตลาดที่เป็นตลาดนัดเปิดใหม่ มักจะเอาใจพ่อค้าแม่ค้าด้วยการเปิดขายฟรีๆกันไปเลย ก็เพื่อเป็นโอกาสทองของพ่อค้าแม่ค้า ที่จะมีโอกาสขายของแบบไม่ต้องมีต้นทุนเรื่องค่าเช่า แต่ขอบอกก่อนเลยนะคะว่า การเปิดขายของฟรีเขาก็มีกำหนดระยะเวลาด้วย ไม่ใช่แค่จะเปิดฟรีตลอด อาจจะแค่ หนึ่งถึงสอง เดือน แต่ถ้าตลาดเริ่มติดคนเริ่มฮิต ทีนี้ก็จะวนกลับมาใช้วิธีการจองล็อกสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่อยากจะขายประจำ และการจับสลากสำหรับพ่อค้าแม่ค้าขาจร หรือพวกเปิดท้ายขายของ แต่ส่วนใหญ่พ่อค้าแม่ค้าที่ขายตั้งแต่ตอนฟรีๆ หากขายดีก็จะไม่ย้ายไปไหนก็จะย่อมจ่ายค่าเช่าให้กับเจ้าของตลาดไปเรียกว่าเป็นเทคนิค เรียกทั้งลูกค้าพ่อค้าแม่ค้าที่ได้ผล อย่างไรก็ตามในช่วงที่เปิดฟรี ใช่ว่าจะไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย สิ่งที่ต้องจ่ายก็มีพวกค่าน้ำค่าไฟ ค่าบริการจัดการตลาด ซึ่งจะมากหรือน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับการกำหนดของเจ้าของตลาดนั้นๆ หก โอนสิทธิ์ปล่อยล็อกให้พ่อค้าแม่ค้าที่สนิท เป็นสิ่งที่พึงกระทำได้ แต่ทั้งนี้ต้องมีการพูดคุยและแจ้งกับเจ้าของตลาดก่อน โดยส่วนใหญ่เจ้าของตลาดมักจะไม่ให้พ่อค้าแม่ค้ามาเช่าล็อก แล้วปล่อยต่อเพื่อหากำไรส่วนต่างๆ แต่วิธีการได้ล็อกแบบนี้จะทำได้ก็ต่อเมื่อ พ่อค้าแม่ค้ารายเก่าต้องการที่จะหยุดขาย และอยากให้คนในครอบครัวหรือญาติที่สนิทมาขายต่อ ซึ่งก็เป็นการขายต่อในช่วงเวลาเช่าที่เหลืออยู่ของล็อกนั้นๆ ซึ่งต้องมีการพูดคุยกับเจ้าของตลาดให้ชัดเจน ไม่ใช่ลักษณะของการค้ากำไรจากการปล่อยเช่าด้วยตนเอง โดยภาพรวมเมื่อตลาดเปิดใหม่สักแห่งเริ่มแรกมักเปิดให้พ่อค้าแม่ค้าได้เข้ามาขายกันฟรีๆ ในเบื้องต้นซึ่งจะมีการแจ้งชัดเจนว่าเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ เมื่อครบกำหนดก็จะมีการเก็บค่าเช่าสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่สนใจ อยู่ต่อก็จะต้องเริ่มจ่ายค่าเช่า ค่าน้ำค่าไฟ ให้เจ้าของตลาด ส่วนล็อกไหนที่ว่างลงก็จะให้วิธีการจองล็อกแก่พ่อค้าแม่ค้ารายอื่น ซึ่งถ้าความต้องการมีมากเกินกว่าจำนวนล็อกก็จะใช้วิธีการจับสลากเพื่อความยุติธรรม วิธีการจับสลากนี้ยังนำไปใช้กับพ่อค้าแม่ค้าขาจรที่ต้องการพื้นที่ค้าขายในตลาดที่คนนิยมได้ด้วย รวมถึงบางครั้งที่พ่อค้าแม่ค้าที่ขายประจำแจ้งความต้องการจะหยุดขาย เพื่อไปทำธุระใดๆก็ตาม เพื่อป้องกันไม่ให้ล็อกว่าง เจ้าของตลาดก็จะเลือกใช้วิธีการจับสลากให้พ่อค้าแม่ค้าขาจรได้เข้ามาขายในช่วงเวลาดังกล่าว เพื่อให้ตลาดมีรายได้แบบไม่บกพร่อง และทำให้ทุกล็อกในตลาดเต็มไปด้วยพ่อค้าแม่ค้าเช่นเดิม